ก็เป็นบรรยากาศของ ลิขิตตา หมู่หนึ่งบ้านเป็ด ในเช้าวันนี้นะครับ น้ำยังท่วมขังอยู่ ทั่วหมู่บ้านเนื่องจากเป็นทาง ผ่านของน้ำจาก หนองหลุบที่ข้ามมะลิวัลย์ผ่านคูวานันท์ลงมา นี่ก็เป็นสระบริเวณกลางโครงการก็น้ำจะล้นอยู่ตลอดนะครับ ส่วนที่ลึกสุดนี่ลึกประมาณถึง ห้าสิบเซนติเมตรได้นะครับ รถเล็กไม่สามารถออกจากบ้านได้ ตรงนี้เป็นบริเวณเฟสสาม ซึ่งน้ำท่วมขัง หนักมากนะครับ ในส่วนเฟสสาม เฟสสอง แล้วก็เฟสหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นสระบริเวณเฟสสี่ แล้วก็ปริมาณน้ำตรงเฟสสี่ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำหนีลดจากสระเลยนะครับ ชาวบ้านที่ มีรถ นะครับ ก็นำรถไปจอดบริเวณเฟสสี่ เฟสห้า ซึ่ง น้ำยังไม่ท่วมสูงมากนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สูงที่สุดของโครงการ ส่วนบริเวณ ถนนเส้นหลักของหมู่บ้านที่ออกไป ยังหน้าหมู่บ้านไปยังหน้าโรงเรียนบ้านเป็ดนี่ก็ ถือว่ารถเล็กนี่ก็ เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ บริเวณบ้าน โซน ซอยสามซึ่งเป็นของเฟสหนึ่ง สอง สามนะครับ ปริมาณน้ำก็ตรงนี้เนี่ย ก็ ถึงกลางล้อของรถกระบะนะครับ ซึ่งถ้าเข้าไปลึกกว่านี้อีกก็ น้ำท่วมสูงอยู่ ประมาณห้าสิบเซนเลยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าบริเวณโรงเรียนบ้านเป็ดนะครับ น้ำจากภายในหมู่บ้านก็ ล้นออกมาตามท่อนะครับ จนถึง บริเวณ ถนนเส้น บ้านทุ่มเทศบาลสภ.บ้านเป็ดแล้วนะครับ ก็จะพบว่าทางท่ออีกฝั่งนั้นก็ล้นเหมือนกัน แสดงว่าปริมาณน้ำ ในบริเวณนี้ก็ท่อทั้งสองฝั่งก็ รับไม่ไหว แล้วเช่นกัน แต่รถ เก๋งรถเล็กก็ยังสามารถพอผ่านเส้นทางนี้ได้นะครับ ก็เป็นเส้นทาง ที่บ้านทุ่มบ้านเป็ด ใช้กันในขณะนี้